วันนี้ผมก็มาอยู่กับคุณบอสจากช่อง Mo25 เหมือนเดิมนะครับ
โอเคครับคุณซานในคลิปนี้ครับผมเราจะมาคุยถึงหัวข้อหนึ่งเนาะซึ่งเป็นคำถามครับจากช่องแชทตอนที่ผม stream อยู่เนาะเขามีคำถามผมว่าเขาเป็น main ตัวละครตำแหน่งนี้จำเป็นต้องเล่นตัวนี้เป็นไหมนะครับผมซึ่งในคำถามอ่ะเขาบอกว่าเขาเป็น main support คุณซานแต่ว่าเขาถามว่าผมเป็น main support เนี่ยผมเล่นลูน่าไม่เป็นเนี่ยแปลกไหมนะผมอันนี้ผมอยากจะถามคุณซานเลยว่าในมุมคุณซานอ่ะที่ช่องแชทคนนี้ผมน้องคนนี้ก็ถามมาว่าเขาเป็น main support แต่เขาเล่นลูน่าไม่เป็นเนี่ยแปลกไหมในมุมคุณซานคิดว่ายังไงครับผม
ถ้าตามความเห็นผมคิดว่าไม่แปลกครับ ผมเล่นกัปตันใช่ไหมแล้วถ้าผมเล่นตัวอื่นไม่เป็นอ่ะมันก็ไม่แปลกเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถามว่าเราเล่นเป็นอ่ะมันก็ดีกว่าสมมุติว่ามันจะมีแบบบางสถานการณ์อย่างเช่นกัปตันอาจจะโดนแบนแล้วก็คือ main สำรองของผมเนี่ยก็จะเป็น support ใช่ไหมครับแล้วถ้าสมมุติว่ามีคนหยิบ support ไปแล้ว2คนทีเนี้ยแล้วแท้งกัปตันมันโดนแบนไปอ่ะแล้วคือผมต้องมาเล่นแท้งจริงๆอ่ะผมก็จะไปเล่นด็อกเตอร์อะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดผมเล่นไม่เป็นอ่ะมันก็อาจจะมันอาจจะแย่ตรงนี้ไงแต่คือพอเรารู้ไว้อ่ะเราเล่นเป็นไว้อ่ะมันก็ดีกว่าครับมันเหมือนกันไว้ดีกว่าแก้
อืม ก็คือแบบอันนี้ถ้าพูดแบบขยายความนิดนึงก็คือต้องใช้คำไงดีคุณซานผมแบบอยากให้ทุกคนลองนึกภาพตามอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบไล่ระดับเนาะมันจะมีเป็นอะไรคุณซานเล่นเป็นเอ้ยไม่ใช่ดิมันจะไล่จากเล่นได้เล่นเป็นแล้วก็เล่นเก่งใช่ปะคือเราอาจจะแบบว่าไม่ถึงขั้นเล่นเป็นก็ได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าพอเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ยังเป็นตัวละครสำรองที่แบบสมมุติอย่างที่คุณซานบอกสมมุติกัปตันโดนแบนหรือตานั้นกัปตันโดนแก้หนักๆแบบเล่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ยอย่างน้อยอย่างที่คุณซานบอกคือเปลี่ยนไปเล่นด็อกเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณซานก็ยังพอเล่นด็อกเตอร์เล่นได้ใช่ปะล่ะหรือแบบบางทีถึงขั้นเล่นเป็นก็อาจจะเป็นตัวละครสำรองเอามาใช้แบบในสถานการณ์ที่เราโดนแก้หรือโดนแบนหรือแบบมีคนแย่งตัวละครเราไปได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดถามในมุมผมถ้าเกิดเอาที่คำถามเขาถามมานะว่าแบบเล่นลูน่าไม่เป็นเนี่ยแต่เขาเป็น main sup เนี่ยแปลกไหมหรือผิดไหมสำหรับผมคือไม่แปลกเลยครับเพราะถ้าเกิดให้ผมยืนยันนะผมหรือไม่ใช่ยืนยันเนี่ยต้องพูดไงดีให้ผมสารภาพนะผมหรือแบบว่าเปิดใจเลยก็คือผมเนี่ยเล่น support เหมือนกันแต่ผมเล่นโลกิไม่เป็น อันเนี้ยคุณว่าแปลกปะถ้าเป็นในมุมคุณสมมุติคุณบอกว่าคุณเล่นโลกิเป็นแต่เล่นลูน่าไม่เป็นอย่างเงี้ยส่วนผมเล่นลูน่าเป็นเล่นโลกิไม่เป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใช่ไหมหรือคุณจะมองว่าผมแปลกก็อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมหรือในอีกมุมหนึ่งนะอย่างเช่นแบบผมบอกว่าผมเป็น main วูล์ฟเวอรีนผมเล่นวูล์ฟเวอรีนในฐานะ DPS เป็นใช่ไหมแต่ผมเล่นเฮล่าไม่เป็นอย่างเงี้ยคุณจะบอกว่าแปลกป่ะ เงี้ยมันก็ไม่ใช่ถูกป่ะฉะนั้นผมมองว่าถ้าในมุมผมนะถ้าเกิดว่าคุณเป็น main ตำแหน่งไหนแต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นได้เป็นทุกตัวเนี่ยสำหรับผมมันคือไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับผมเพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีตัวละครที่สไตล์ที่ถนัดแล้วก็ไม่ถนัดใช่ไหมบางคนถนัดพวกตัวละครอย่างเช่นซูซานเงี้ยแต่ไม่ถนัดลูน่าบางคนถนัดพวกตัวละคร support ยิงๆนะผมอย่างเช่นแมนทิสอดัมอย่างเงี้ยแต่เล่นโลกิไม่เป็นอย่างเงี้ยผมก็มองว่าไม่แปลกแต่อย่างน้อยก็ต้องควรมีตัวละครที่เอาไว้สำรองเผื่อฉุกเฉินว่าเราโดนแบนโดนแย่งโดนแบบแก้อะไรอย่างงี้นะผมมันก็จะแบบว่าช่วยให้ทีมเนี่ยเรียกว่าแบบไหลไปต่อได้ถ้าสมมุติว่าคุณเป็น main แค่ตัวละครเดียวเลยและเกิดว่าคุณไม่มีตัวละครสำรองไว้เลยเนี่ยเกิดว่าตัวละครนั้นโดนแก้โดนแบนขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยแบบว่าเล่นไม่ได้หรือเป๋ไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับโอเคแล้วก็คำถามต่อมานะคุณซานเป็นคำถามที่เป็นเหมือน what if นะผมก็คือ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณซานเลือกตัวละครที่จะให้เป็นตัวละครสามัญของแต่ละตำแหน่งได้เลือกมาสักตัวหนึ่งของแต่ละตำแหน่งอะคุณซานคิดว่าในตำแหน่ง Tank DPS แล้วก็ support ควรมีตัวละครไหนบ้างที่เป็นตัวละครสามัญที่แบบว่าเออถ้าเกิดว่าคุณเล่น Tank ได้เล่น DPS ได้เล่น support ได้คุณจะเล่นตัวละครพวกนี้เนี่ยเป็นอะไรประมาณนี้ครับผม
คืออันเนี้ยผมคิดว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละซีซั่นด้วยเพราะแบบ
อืมๆๆ
อย่างทุกซีซั่นน่ะมันก็จะมีการปรับ buff หรือว่า nerf อะไรที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับจริงๆผมอยากเริ่มมากกว่าตัวหนึ่งมากเลย
อาได้เลยได้เลยสัก2ตัว3ตัวได้เลย
อย่างถ้ายกมาจากซีซั่น0หรือ1อะไรเงี้ยถ้าแท้งสามัญน่ะก็น่าจะเป็น Doctor Strange หรือไม่ก็ Magneto ใช่ไหมเออแต่พอมันเป็นซีซั่น2เนี่ยหลังจากที่ด็อกเตอร์มันโดน
อา
nerf ไปเนี่ยมันก็เลยแบบทำให้คนเล่นน้อยลงไงแล้วมันก็เลยกลายมาเป็นแบบอาจจะเป็นซีซั่นของกัปตันน่ะอะตอนนี้ซีซั่น 2
อาพวกแบบพวก Tank Dive อะไรอย่างงั้น
อาใช่แล้วก็อาจจะมีแบบ Groot ก็ได้หรือว่าMagneto เนี่ยก็ยังเห็นคนเล่นกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรในซีซั่น2อะไรอย่างงี้ครับ
Emma The Thing อะไรอย่างงี้เราก็เห็นบ่อยตอนที่เราลง rank ด้วยกัน
เอมม่านี่คือเห็นหยิบกันมาเยอะมาก
เออเป็นตัวที่ <chuckles>
<chuckles>
เป็นตัวที่ตัว Dive ตัว melee ไม่ชอบเลยแม่งโชว์คอเตะทีแทบตายโอ้โฮ Emma นี่คือสุดๆเลยซีซั่น2
คือเล่นกัปตันกระโดดแบบคือกระโดดอยู่ก็โดนจับลงมากระชากแล้วก็เตะอีกแล้ว
โดนโชกลงมาเออนี่ก็จริงอย่างที่คุณซานบอกนะมันแล้วแต่ซีซั่นแล้วแต่ patch ด้วยเนาะถ้าเป็นอย่างเช่น DPS อย่างเงี้ยเมื่อกี้เราพูดถึง Tank ไปแล้วเนาะ
อืม
Tank คุณซานก็บอกว่ามันแล้วแต่ซีซั่นอย่างเช่นแบบซีซั่น0ถึง1เงี้ยก็อาจจะเป็นพวก meta Tank โล่พอเป็นซีซั่น2ก็อาจจะเป็นแบบพวก meta อย่างเช่นแบบไม่ The Thing ก็ Emma ที่เป็นแบบการล้วงไปเลยหรือจะเป็นอย่างเช่นแบบกัปตัน Venom อย่างเงี้ยที่แบบเป็นตัว dive ไปเลยอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติเป็น DPS อะคุณซาน
ถ้าเป็น DPS อะผมขอยกในการเล่นแบบสองแบบแล้วกันคือมันจะมีการ dive ใช่ไหมแล้วก็มีแบบเป็น
อา
DPS ที่แบบ damage หนักๆไปเลยอะ
ยืนยิงไปเลยอะไรอย่างงั้น
ใช่ๆ คือถ้าเราเล่นไอ้ทั้ง dive แล้วก็ damage หนักอะผมว่ามันโกงมากคือไม่ใช่โกงแต่ว่ามันก็ได้เปรียบอะ
เขาเรียกอะไรแบบว่ามันพลิกแพลงได้เนาะสมมุติตานี้ทีมได้สุดเราจะมามัวยืนยิงเป็น DPS ยืนยิงถามว่าได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าบางทีมันก็จะตามเพื่อนไม่ทันและสกอร์เราก็น้อยพอสกอร์น้อยเกิดอะไรขึ้นโดนด่า
อาใช่
<chuckles> โดนด่าหรือแบบบางทีอะสมมุติแบบเราเล่นได้ไม่ได้ใช่เปล่าสมมุติโดนแก้โดน Emma choke โดน The Thing ไล่จี้อย่างเงี้ยเราก็อาจจะเปลี่ยนเป็น DPS ยืนยิงอะโอเคคุณซานต่อเลย
ก็ถ้าอย่างในซีซั่นเนี้ยผมคิดว่า Spider-Man เนี่ยกำลังมาสำหรับตัว Dive แล้วก็ถ้าเป็นตัว
อืม
Damage เนี่ยอาจจะเป็นแบบ Hela หรือว่าถ้าเกิด
อา
ต้องการในเรื่องของความแม่นเข้ามาเพิ่มด้วยอาจจะเป็น Hawkeye อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดไอตัวพวกเนี้ยถ้าเล่นเป็นอ่ะคือมันเก่งโคตรๆแบบ
อืม มันแบ
คือใช่ๆมันแบกทีมได้คือถ้าเกิดเจออยู่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผมปวดหัวมากเลย
กได้เลยอะมันแบกกระจุยเลย เออ แล้วมันก็เป็นคำสาปเนาะเวลาพวกตัวละครอะไรก็ตามที่ต้องใช้วงเล็บว่าต้องแม่นถึงจะแบกทีมได้มันจะมักจะไม่อยู่ทีมเรา
อันนี้ก็จริงครับ
มันจะไปอยู่อีกฝั่งแล้วมันจะทำให้เราแบบ try hard เพิ่มมากขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนถ้าในเรื่องของ support คืออย่าง support มันก็มี2แบบใช่ไหมมันมีทั้งแบบกึ่ง damage แล้วก็กึ่ง heal แล้วก็มีตัวที่แบบฮิวไปเลย แต่ว่ามันต้องดูด้วยเรื่อง team comp เรื่องอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า support สามัญในซีซั่น2เนี่ยน่าจะเป็น Rocket ครับ แล้วก็
อืม
ที่เห็นหยิบมาบ่อยเลยนะ ก็จะมี Invis รองลงมาก็อาจจะเป็น
อืม
Luna ก็ได้ หรืออาจจะเป็น Luna คู่กับ Rocket หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ เพราะว่า Luna หนึ่งคือมันฮิวแรง แล้วก็ ulti มันเป็นแบบเชิง defensive อะซึ่งมันสามารถเอาไว้กันแก้ ulti ของ DPS ฝั่งนั้นได้อะไรอย่างงี้
อืม
ก็จะเป็นแบบ support ที่เน้น ulti กันมากกว่า ถ้าเล่นน้อยกว่านั้นนะก็จะเป็นพวกมันก็จะเป็นอดัมกับเจฟใช่ไหมที่มันเป็น ulti ที่มันไม่ได้กัน damage จากฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นแบบเหมือน ulti พลิกเกมหรืออะไรเงี้ย
อืม ก็เรียกว่ายังไงดีอะของแต่ละตำแหน่งไม่ว่าจะเป็น Tank DPS หรือ Support เนี่ยเรียกว่าถ้าเรามาพูดกันแบบว่าผิวเผินอะเราก็คือแบบสามารถเจาะจงตัวไว้ได้เลยเนาะว่าเป็นตัวยิงตัว dive อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมุติเราลงลึกไปอีกมันก็จะแบ่งแยกย่อยไปอีกครับผมก็คือแบบอย่างเช่นที่คุณซานบอกก็ Support เงี้ยมันก็จะมีแบนแบบ heal จ๋าไปเลยแบบไม่ต้องทำเลยเลยอะ Rocket อย่างเงี้ย heal อย่างเดียวคลิกขวาอย่างเดียวยังได้แล้วก็คอยวาง E อย่าลืมวาง E อย่างนั้นน่ะแล้วก็จะมีตัวละครที่แบบอาจจะต้องแบบสลับทำ damage หน่อยอย่างเช่นแบบอะไรอะ อดัม Mantis อย่างเงี้ย heal ไปด้วยทำ damage ไปด้วย buff ทีมไปด้วยหรือแบบเป็นพวก support ที่ก้ำกึ่งแต่ว่าเน้นในเรื่องของulti ที่เอามาใช้ save ทีมมันก็จะแบ่งแยกย่อยเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้อันนี้คุณซานคือแยกย่อยมาแล้วเนาะในมุมของคุณซานทีนี้ถ้าเกิดถามในมุมผมนะสำหรับแท้งอะถ้าสมมติเป็นแท้งนะที่แบบผมยกให้เป็นตัวละครสามัญที่ผมคิดว่าในซีซั่นนี้หรือในซีซั่นต่อๆไปอะคิดว่าไม่ใช่ซีซั่นต่อไปจะพูดไงดีซีซั่นนี้อย่างเดียวแล้วกัน ที่คิดว่าเอาไว้เป็นตัวสามัญอ่ะฝึกไว้แล้วก็สามารถสลับเล่นได้นะผมให้3ตัวละครนะตอนเนี้ยตัวละครแรกถ้าเป็นแท้งยืนนะสำหรับใครก็ตามที่ชอบแท้งยืนไม่ต้องแบบ โลดโผนเยอะนะผมให้แมกนิโตแมกนิโตคือเป็นตัวละครแทงที่แบบไม่ได้ผาดโผนแล้วก็สามารถ save ทีมได้ด้วย ulti counter ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแท้งแบบอีกตัวหนึ่งเอาไว้กันไดอย่างเงี้ยก็เอมมาเป็นคล้ายๆแมกนิโตเลยก็คือแบบไม่ต้องเดินเยอะถ้าไม่ต้องเยอะแต่ว่าสามารถกันพวกตัวไดได้ส่วนถ้าเกิดเป็นแท้งไดเงี้ยเพิ่มให้อีกตัวหนึ่งผมให้ซีซั่นนี้ผมต้องยกให้กัปตันจริงมันเป็นตัวละครที่ต่อยแรงด้วยนะตอนนี้ที่ได้ team up ไปแล้วก็บวกเลือดไปอีกก็คืออึดและต่อยแรงวิ่งได้เรื่อยๆด้วยนะครับสำหรับแท้งส่วน DPS เนี่ยพออันนี้ผมแอบเห็นต่างกับคุณซานนิดนึงก็คือถ้าพูดถึงตัวละครสามัญที่เล่นง่ายแบบว่าไม่ต้องท่าเยอะหรือแบบไม่ต้องอะไรเยอะนะผมเชียร์ Punisher กับคุณซานผมเชียร์ Punisher ไปเลย
เหมือนว่าเน้นแบบ เหมือนว่าเน้นทำ damage แบบว่าอย่างเดียวแล้วก็สามารถไว้แก้กูดได้ด้วยใช่ไหมครับ
ผมมองว่า Punisher มันเป็นตัวละครที่มันไม่ต้องมีวงเล็บว่าต้องแม่นเวอร์คุณซานนึกออกว่าอย่างเช่นที่คุณซานพูดมาอย่างเช่นแบบว่า Hawkeye Hela อย่างเงี้ยถ้า Hawkeye Hela ยิงไม่โดนหรือยิงไม่แม่นอ่ะมันก็แบบว่าส่งผลมากๆเลยใช่ไหม damage มันหายไปเลยแต่ Punisher อย่างเงี้ยคุณยิงไปเรื่อยๆแค่คุณสิ่งเดียวที่คุณต้องทำก็คือไม่จำเป็นต้องแบบว่าเล็งหัวเหมือนกับพวก Hela Hawkeye เล็งได้แต่แบบอาจจะไม่ต้องหนักขนาดนั้นแต่ Punisher คือยิงไปเรื่อยๆเลยอย่างนั้นยิงไปเรื่อยๆถ้าสมมติอีกฝั่งได้มาเปลี่ยนเป็นลูกซองยิง ถ้าเราเป็นฝั่งรับตั้งป้อมยิงไปเลยอย่างเงี้ยคุณซานนึกออกใช่ปะ
อืม
และยิ่งบวกกับว่าที่คุณซานบอกว่า Rocket อันนี้ผมก็เชียร์เหมือนกันนะ support Rocket ในซีซั่นเนี้ยฝึกไว้ได้ใช่ปะ Rocket บวก Punisher เราก็รู้กันดีอะถ้าแบบไปยืนแบบว่าแบบไปยืนเป็นเสาหินหรือยืนเป็นกำแพงอยู่แบบให้ Punisher ยิงเนี่ยโอกาสที่ Tank จะตายก็สูงมากๆเพราะ Punisher มันยิงแรงมากๆอะไรอย่างเงี้ยสำหรับ Punisher เนี่ยที่เป็น DPS ยืนยิงเนี่ยผมเชียร์ Punisher เนาะเพราะมันเป็นตัวที่เล่นง่ายไม่ต้องอะไรเยอะส่วนถ้าเกิดว่าเป็นตัว dive เนี่ยโอ้โหตัว dive เนี่ยเอาตรงๆนะมันแอบยากนะคุณสารเพราะตัว dive มันเป็นตัวละครที่เล่นยากหมดเลยเนาะมันเป็นตัวละครที่ต้องใช้ skill play
อืมครับ
สำหรับผมถ้าเป็น DPS dive เหรอถ้าเป็นตัวสามัญผมเชียร์ Iron Fist ได้ปะ <laughs> คือไม่รู้ดิถ้าวัดแบบพวกตัว dive ทั้งหมดอะผมมองว่า Iron Fist มันอาจจะแบบไม่ได้โลดโผนหรือท่ายากเยอะเกินไปป่ะคุณซาน Iron Fist อะเพราะมันคือแบบเข้าไปต่อยอีกฝั่งโถมมากดบล็อกแล้วหลังจากนั้นพอเราบล็อกเสร็จก็เลือกว่าจะต่อยต่อหรือกด shift ออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> คือมันแบบเรื่องไงดีถ้าเทียบอะสมมติแบบเทียบระหว่าง Iron Fist กับ Spider-Man อย่างที่คุณซานบอกอะ Spider-Man เก่งจริงไหมผมยอมรับเลยเก่งเก่งมากเข้าออกไว damage แรงแต่ Spider-Man มันมีเขาเรียกเพดานไม่ใช่ดิเขาเรียก gap ความเก่งอะคุณซานได้บอกว่าขีดเส้นความเก่งของ Spider-Man คือแม่งแบบแม่งต้องรู้มุมโหนใยต้อง combo เป็นต้องยิงใยแม่นอย่างเงี้ยคุณซานนึกออกใช่ปะหรืออย่างแบบ Black Panther อย่างเงี้ยที่ต้องหอกโดนพุ่งให้โดนต้อง combo หันไปหันมาเงี้ยแต่ Iron Fist มันไม่ต้องอย่างนั้นไงคือปีนกำแพงมาใช่ปะก่อนจะเข้า fight กด E นั่งสมาธิได้โบนัสเลือดสีฟ้าเข้ามาปุ๊บโดดเข้าไปต่อยอีกฝั่งหันมาโฟกัสปุ๊บกดบล็อกคลิกขวาบล็อกไว้อย่างงี้บล็อกเสร็จปุ๊บต่อยต่อพอจะตายกด shift เตะออกเงี้ยหรือ shift เตะปิด damage เงี้ย Iron Fist มันมีแค่นั้นมันไม่ต้องโลดโผนเยอะคุณซานนึกภาพออกใช่ไหมฮะ
อืม
ฉะนั้นผมมองว่าในมุมผมนะ DPS สามัญที่ถ้าแบ่งระหว่างตัวยืนยิงกับตัวล้วงอย่างเงี้ยผมว่าผมเชียร์ Punisher กับ Iron Fist นะตอนนี้ อะไรประมาณนี้ครับผมส่วน support เนี่ยผมเห็นด้วยกับคุณซาน 100% เลยก็คือ Rocket ครับ <laughs> Rocket เลยอะไรนะคุณซานที่มีคนถามใน stream ว่าที่ถามว่าถ้านิ้วชี้ข้างขวาเจ็บ <laughs> จะเล่นตัวละคร sup ตัวไหนดี
นี่ครับก็ Rocket ใช้นิ้วกลางเอา
ใช้นิ้วกลางคลิกเมาส์ผมใช้นิ้วกลางคลิกเมาส์แล้วก็มือซ้ายปกติอยู่ก็สามารถใช้วิ่งใช้อะไรได้ใช้กระโดดใช้ shift ได้ส่วนนิ้วกลางเนี่ยเอามาฮิวเพื่อนถ้าเพื่อนไม่มาช่วยเราตอนที่เราโดนล้วงเราก็ชูนิ้วกลางใส่หน้าจอแล้วชูใส่เพื่อนเลยนะครับว่ามึงทำไมมาช่วยกูอย่างนี้ส่วนอีกตัวนึงเนี่ยผมถ้าเป็น support นะ ulti save เพื่อนอะไรเงี้ยผมเชียร์ Dagger อีกตัวนึงนะสำหรับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่ฮิวไม่ได้ยากคุณซานถ้า Rocket คือฮิวหมู่ที่ไม่ต้องเล็งใช่ป่ะแบบยิงเข้าไป Dagger เป็นอย่างนั้นเลยครับผมคือถึงแม้ว่าจะไม่ฮิวแรงเท่า Rocket แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะลูกเล่นของ Dagger มันมีเยอะกว่าแบบอย่างเช่นที่ขวาไงฮิวหมู่ใช่ป่ะแล้วกำแพงฮิวหมู่เปลี่ยนเป็นร่างดำคุม save เพื่อนได้คุมหนีได้ช่วยทำ damage ได้แล้วก็มีกำแพงมืดที่ป่วนมากถ้าโดนทีก็คือแบบบางทีหลงทิศได้เลยนะครับแล้วก็ ulti save เพื่อนได้ด้วยแต่แค่แบบถ้าสมมติเจอ Magneto เนี่ยก็อาจจะต้องแบบพุ่งเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ที่คุณซานบอกว่าทำไมคุณซานคิดว่าลูน่าเนี่ยไม่เหมาะเป็นตัวสามัญสำหรับในตำแหน่ง support เพราะว่าเมื่อกี้ที่เราพูดกันมาใช่ป่ะเพราะว่าเมื่อกี้ในหัวผมก็คิดเหมือนกัน Rocket สำหรับในผมนะ Rocket กับ Dagger ส่วนคุณซานบอกว่าเป็นอย่างเช่น Rocket กับพวกซูซานเงี้ยทำไมลูน่าถึงไม่เหมาะเป็นตัวละครสามัญของ support ครับผม
คือมันอาจจะยิงยากกว่า คือในความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่าลูน่ามันเป็นตัวที่แบบฮิลเพื่อนยากกว่า Invis หรือว่า Cloak and Dagger เพราะอย่าง Cloak and Dagger อย่างเงี้ยมันมีแบบ auto aim ให้ใช่ไหมเออแต่ถ้าอย่าง
อ่า
Invis อะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ฮิลยากแล้วก็มันฮิลสามารถแบบฮิลเด้งทะลุได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าลูน่ามันอาจจะต้องอาศัยความแม่นด้วยนิดนึงอะไรอย่างงี้แล้วก็
อืมอืมอืม
skill save ตัวเองอะมันไม่ค่อยมีครับคือจะมีก็ไปมีแบบแค่
อ่า
skill แช่แล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ไม่โดนอะคือจบเลย
เรียบร้อยซึ่งถ้าเกิดว่าใครดู stream ตอนที่ผมเล่นกับคุณซานผมก็จะบอกว่าคุณซานลูน่าใช้แชร์แล้วเล่นแม่งดิ <laughs> เข้าแม่งเลยเพราะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะก็คือแบบถ้าพอลองมานึกดูถ้าเทียบกับตัวละครอย่างอินวิทเงี้ยอินวิทมีผลักมีโดดหายตัวอย่างเงี้ยแต่ลูน่าคือถ้าแช่ไม่โดนเรียบร้อย <laughs> ก็อาจจะใช่นะลูน่ามันแอบเป็น sup ที่ต้องใช้ aim เยอะเนาะเยอะมากอาจจะเยอะสุดในบรรดาตำแหน่ง support แล้วว่าคุณซานลูน่า
คือถ้าผมลองไปเล่น Mantis มาแล้วผมคิดว่า Mantis น่าจะหนักแต่ใช่แต่ก็ยากเหมือนกันครับ
อ๋อหนักกว่า อืม
ถ้าสำหรับผมนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่าตัวไหนเหมือนกัน
ใช่อันนี้มันก็แล้วแต่คนด้วยอันนี้ต้องบอกด้วยนะครับผมว่าสิ่งที่เราพูดคุยกับคุณซานในคลิปนี้ผมมันแค่ความเห็นของเราสองคนเท่านั้นเนาะคุณซานเนาะไม่ได้บอกว่าลูน่าไม่ใช่เป็นตัวแบบเราไม่แนะนำเป็นตัวสามัญไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามเล่นนะไม่ได้หมายความว่าลูน่าไม่เก่งนะมันยังเป็น
ใช่ครับ
sup ที่ tier S นะสำหรับผมกับคุณซาน tier S เลยเพราะ
อืม
ulti ลูน่า save ก็คือนานสุดในเกม12วิแล้วก็ฮิวแรงด้วยฮิวทีนี่ถ้าเกิดแบบในจังหวะที่เราสมมุติแบบ combo ใส่พวกตัวละคร Tank ศัตรูหรือ DPS ศัตรูเงี้ยแล้วลูน่าเขากด shift heal ทีนี่เรียกว่าเด้งมาเกือบครึ่งหลอดได้เลยเนาะคุณซานที่เราเจอมาแบบมัน
ใช่
save เพื่อนดีมากลูน่าแต่อย่างที่บอกก็คือในมุมผมคุณซานที่บอกว่าแบบไม่ได้นับเป็นตัวสามัญเพราะหนึ่งมันฮิวยากด้วยมันต้องเล็งต้องแม่นด้วยแล้วก็ต้องบริหาร skill ด้วย skill shift เนี้ยสามารถพลิก fight ทำให้เพื่อนรอดได้เลยหรืออย่างแช่เงี้ยถ้าแช่ไม่โดนแช่ผิดเงี้ยก็เรียบร้อยโดนไดตายได้เลยแต่ผิดกับอินวิทกับล็อกเก็ตเงี้ยที่ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ save เพื่อนเดือดเท่าลูน่าแต่ว่าอย่างน้อยคือถ้าสมมติโดนไดโดนอะไรเงี้ยเขายังมีก๊อก1ก๊อก2เงี้ยที่ใช้หนีได้ล็อกเก็ตปีนกำแพงพุ่งอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป ลอยอยู่กลางอากาศอะไรเงี้ยฮิวตัวเองได้ด้วยซูซานก็กระโดดหายตัวเงี้ยหายตัวไปเลยกดโล่เงี้ยให้เพื่อนก็ได้หรือแบบใช้เป็นแบบเครื่อง slow เนาะถ้าเกิดศัตรูวิ่งผ่านโล่ก็โดน slow หรือผลักอะไรเงี้ยผลักดึงของซูซานก็มีประโยชน์อะไรอย่างนี้ก็โอเคในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ผมสำหรับหัวข้อที่เรามาคุยกันในคลิปนี้กับคุณซานเนาะก็อาจจะมีนอกเรื่องไปนิดนึงเนาะแต่ผมอยากให้คลิปนี้มันคุยกันแบบชิลๆเนาะคุณซานเนาะแบบไม่ต้องแบบ
อืม
เป็น way แบบทางการเยอะนะครับ
อ๋อแล้วก็ใครที่อยากได้ emoji น่ารักน่ารักแบบนี้นะครับไว้ใช้ในช่องแชทไลฟ์สดใน stream หรือว่าในคอมเมนต์นะครับสามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ member ทุกๆคนที่คอย support มาโดยตลอดนะครับยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ